นี่แวะกินข้าวครับ แวะกินข้าวกันอยู่แล้วโอ้กับข้าวเยอะมาก
สมุทรปราการ
ขอบคุณครับ ตรงนี้ครับถึงแล้วตรงนี้ เวลาประมาณ นี่เวลาประมาณ สามโมงถึงแล้วครับ
อ่า
แค่ครึ่งข่าวเลยเนี่ยตรงนี้มันทางทางลูกเครื่องวิ่งได้ มองมาตื่นเต้นดีมีบ้านนี่สุดยอด
โอ้ยตื่นเต้นไม่เอาตื่นเต้นไม่เอาเออตื่นเต้นไม่เอาตื่นเต้นไม่เอาเอาแบบธรรมดาเออ
โอ้พี่ตื่นเต้นหรือกิ้งลงไปก็ไม่รู้ จะตื่นเต้นหรือกิ้งลงไป
ตรงนั้นมันจะเป็นทางที่ลูกเครื่องไป ตรงด้วย
เออไม่เอา
ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่
บ้านปากยอ ปากยอปาบ้านปากยอ
พี่เขาบอกว่าตรงนี้นอนได้อ่าตรงนี้นอนได้ นอนข้างศาลเลยตื่นเต้นดิ เออมันต้องลำบากแต่ลำบากมากก็ไม่ไหว
บ้านเรา
ตอนนี้ครับเรามาติดต่ออันนี้ป่าไม้กรมป่าไม้เป็นเขตนะก่อนเข้าโรงเรียนปากกยอนิดนึงย้อนหลังกลับมาว่าตรงโรงเรียนปากกยอไม่ให้เรา
เวลคัม
ครับ
หน่วยพิทักษ์
ยินดีต้อนรับหน่วยพิทักษ์ป่า
อชอชกนี่คืออะไรพี่
อุทยานแห่งชาติ
อ๋
ใช่อุทยานแห่งชาติแก่ง
แก่งกระจาน
อแก่งกระจาน
กระจาน
ห้วยสัตว์ใหญ่
หนึ่งสี่ห้วยสัตว์ใหญ่
กจ สิบสี่ห้วยตัดใหญ่
หนึ่งสี่ อ่าเราก็มานอนคืนนี้เราจะอาศัยนอนนี้นี่เขานะกิจการคนอื่น แบบกลางแบบล่ม พี่กับปั๊มน้ำมาให้เรารีบใช้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะไปปิดน้ำแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ครับเราจะเดินไปที่หมู่บ้านปากกยอไปหาอะไรกินไปกินข้าวผัดปากกยอกัน
เราจะ เราจะเดินไปกินข้าว
อ่าเดินเดินผ่านโรงเรียน
เออเออนี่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  มอไซค์ขี่ได้สบายเลย
นี่
เออ
ตอนแรกเรา
ได้ลายดีๆขี่ได้สบายเนี่ยมาตรงนี้ผ่านไปสองรอบแล้ว ตรงนี้มันง่ายเลยอะตรงนี้ เนี่ย
<laughs> มันมีลายของเขานะ
เออเนี่ยทางนี้ง่ายเลยอะ หินเรียบด้วยเนี่ยตรงนี้หินเออดี ไม่มีปลาไม่มีปลาด้วย
มัน ปลาตัวน้อยๆ อ่า ตรงนี้ก็เป็นร่องที่สามก่อนเข้าหมู่บ้านปากกยอนะครับ เลยโรงเรียนหน่วยอาสาอินทรีย์อินทรีย์มาแล้ว เฮ้ย ไปจริงเหรอเนี่ยพี่เอ๋ประมาณครึ่งหน้าแข้ง
สายไปเช้า
เป็นฝายนะมัน
มาขึ้นมาขึ้นมานี่มา
ขึ้นด้วยกันนี่แหละ
อืม มันจะบุ๊บเลยนะเนี่ย
โอ้ต้องนานนะกว่าจะกว่าจะบุ๊บนะ เป็นไทเทเนียมด้วยอ่ะไม่ใช่พื้นเหล็กธรรมดา นะเราซื้อน้ำกับพี่ๆชาวบ้านปากกยอนี่มีน้ำ
เฮงเอาเฮงเอานี่ฮะ
เป๊ปซี่อ่าเอา
ไม่มีอันนี้เนี่ยมีเนี่ย
มีแบบใส่น้ำแข็งไหมครับ
น้ำแข็งหมด
น้ำแข็งหมดน้ำแข็งหมดถ้างั้นเอาเย็นๆสักขวดหนึ่ง
อ่าอ่าเดี๋ยวนี่นี่
โคนา
อืมโฆษณาหน่อย
พรีเซนเตอร์สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ไม่เคยให้ตังค์เรา
เออ
นี่หมู่บ้านปากกยออันนี้ห้องสมุดนี่ห้องสมุดสวนรังสิต จิตอาสา
เดินมาก็หมด
วันนี้น่าจะแบบนานมากแล้ว นานมากแล้วก็เลยรกร้าง ลานกีฬา อ่าเรามาดูการละเล่นของเด็กกัน
เดี๋ยวเดินเที่ยวก่อน
ลัวก็เอาวาระเตอร์
ผมมีฮะ
ตอนนี้เราก็ถึงร้านข้าวประจำชุมชนแล้วนะ
กิโลกิโลก็กี่ตุ้
ที่ว่าบอกประจำชุมชนว่ามีร้านเดียว
คนใจไม่ดีก็โดนแหละ
อ่า
ถ้าเจอคนใจดีก็คุยกันได้
อ่า ถ่ายรูป ถ่ายรูปที่
อืมเห็นรถเลยรู้สึก
ไม่เคยเจอกัน
ทางเราจะไม่ไปเราจะไม่ไปตามทางเราจะไปทางที่มันไม่มีทาง มันก็ไปได้แล้ว เดินเดินเข้าป่าไป
เอาไฟไฟหน่อยดิไฟ
ทิ่มมาในรองเท้า
ไปเต็มที่มึงอะ
แทบแย่ นี่บรรยากาศกลางคืนครับเงียบ ไม่ใช่เงียบธรรมดาครับเงียบสงัด ไม่มีใครเลย นี่อย่างน้อยมีน้องหมาครับ เงียบกิ๊บมองแทบไม่เห็นมืดตึ๊บในกล้องมองไม่เห็นเลย ตอนคืนไม่ต้องวิ่งเข้าเต็นท์ครับ เอ๋เราก็ว่างอะก่อกองไฟเล่น ฟางเท้าไว้มดขึ้นเต็มเลย มดขึ้นไปเท่าไหร่ที่เสื้อไอ้เหี้ยเต็มเลย ทำไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยสะบัดนะ มดโคตรเยอะเลยพี่เอ๋
เมื่อวาน
เต็งกันเลยนะมึงนอนหน้าเต็งกันเลยนะ ไม่มันเป็นมุ้งอันหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ปิดตัวหนึ่งไง
ไม่ใช่ซิปไอตัวล่างไง
ซิปของมุ้งเหรอ
เออ
อ๋ออันนี้พี่เอกก็ต้องใช้ตัวนี้แล้วแหละ ใช้ตัวนอกแทน
ใช่มันมีแต่มันมีเส้นหนึ่งอ่ะ มันมี
ต้มมาม่าต้มมาม่า
ถ่ายแล้วฮะ
แดงแดงเวลาวิ่งอยู่ใช่ไหม
เออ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 
ที่เรากินกาแฟสดในป่า
อืม
ครั้งแรกครั้งแรก
นะ
ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน
บดตั้งแต่หกโมงเย็นอ่ะเพิ่ง เพิ่งเสร็จอ่ะ
เราบด
ใส่ครกตำ
บดกำลังดีไม่ละเอียดมาก
อืมอืมอืมเดี๋ยวแล้ว
ทุกอย่างอย่าลืมเอานมมาแม่งผิดสูตรเลย
อื ม
นี่นี่
นี่เตาเตาเตา
ทุกอย่างยังไม่เคยใช้ที่ไหนเลย
เอออืม
ที่นี่ที่แรก ไม่ใช่
เฮ้ยเฮง เฮ้ยหืม อืมบึ๊บเลยครับบึ๊บ
เดี๋ยวดูนี้เดี๋ยวนี่ครับเริ่มเดือดแล้วฮะหลังผ่านไปประมาณเกือบเกือบสามนาที เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือด
อื้อหือกินบ้าง
หมาเคี้ยวกรอบมากเลย ไหนทิ้งทิ้ง
อืม นะ อืมโชว์ดิโชว์ดิอะไรโชว์ดิ
โอ้ กรอบกรอบ
กรอบไหม อืม
จะปีอัพกูกู อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ ดึกอากาศเย็นมาก น่าจะสัก ตีสอง ตีหนึ่งตีสองอากาศเย็นมาก แถวนี้มดเยอะครับแขวนไว้โอ้โหมดไต่กันเพียบเลย มีเสื้อที่สูงเต็มไปหมดเลย
เอานะแบ่งๆกัน
เฮ้ยลบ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 มันตองมาลบลบสิมึง เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนต่อยจมูก